แอปเปิ้ลลั่นอีกมุมหลังสอดอบอกไทยปลอดภัยที่สุด กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยล่ะค่ะ หลังก่อนหน้านี้เน็ตไอดอลสาวชื่อดังอย่างเส้นด้าย หรือสอดอสไตล์ได้พูดในไลฟ์สดเกี่ยวกับประเทศไทยประมาณว่า ถึงรวยแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น เพราะอยู่ประเทศไทยแล้วรวย อย่างสมมติมีเงิน สิบ ล้านอยู่ที่นี่รวย แต่พอไปอยู่ดูไบเท่ากับว่ามีเงินอยู่แค่หนึ่งล้านเท่านั้น และประเทศไทยความปลอดภัยก็เป็นอันดับหนึ่ง โดยพูดในบางช่วงบางตอนว่ากู love มาก เพราะว่าอะไรรู้ปะ อยู่ประเทศไทยอาหารอร่อยถูกด้วย แล้วก็คือความปลอดภัยคือ number one เอาของไว้ในรถก็ไม่มีหาย หายน้อยมากประเทศมหาอำนาจที่เราเจอ เอาของไว้ในรถไม่ได้นะจ๊ะ หายก็ต้องดูแลตัวเองจ้ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ ดูถูกบ้านเกิดเจ้าของอ่ะ ซึ่งหลังจากที่พูดออกไปก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนดราม่า เพราะมองว่าเจ้าตัวพูดแบบคิดน้อยไปหน่อย และออกมาแย้งว่าประเทศไทยไม่ได้มีความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งขนาดนั้น เพราะก็มีข่าวออกมาให้เห็นทุกวัน งานนี้หลังจากที่สตาแกรมไบทีวียี่สิบออกมาโพสต์ข่าวนี้นักแสดงสาวแอปเปิลศรีเสงียนก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าเคยโดนทุบกระจกรถ โดนขโมยของไปหมดเลยค่ะ แถวทาวน์อินทาวน์ตำรวจตามไม่ได้ค่ะ บอกกล้องวงจรปิดเสีย เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร จอดรถริมถนนจะทานปิ้งย่างค่ะ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าตลกดีนะคะ คนแบบนี้ ไทยเมกาเราประเทศไหนก็มีค่ะ เรียกได้ว่างานนี้สาวแอปเปิลก็ได้มาเล่าอีกมุมของตัวเองที่เคยเจอเลยละค่ะ เพราะขนาดจอดรถแถวทาวน์อินทาวน์ยังโดนทุบกระจกและขโมยของไปจนหมด แถมยังตามไม่ได้อีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายค่ะ ส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยกับสอดอ แต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าไม่จริง เพราะมีข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับถนน รวมถึงอาชญากรรมเยอะมากไม่แพ้กัน เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวลีที่บอกว่าประเทศไทยความปลอดภัย number one ก็ออกมาเล่าหรือคอมเมนต์แชร์กันได้ ว่ามีความคิดเห็นตรงกันหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เรียกได้ว่าประโยคนี้ก็เป็นวลีที่กำลังทำให้เกิดการถกเถียงเลยละค่ะ และทำให้แฮชแท็กสอดอติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลย เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากอ่านประเด็นนี้เพิ่มก็สามารถเข้าไปอ่านตามแฮชแท็กได้